Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me ครูตัง This video you are going to learn Thai from this news. วัคซีนป้องกันโควิด-19 สำหรับเด็ก วัคซีนป้องกัน means vaccine. COVID-19 is a loan word of COVID-19 สำหรับเด็ก means for babies. บริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นาผลิตวัคซีนป้องกันโควิด-19 สำหรับเด็ก บริษัทไฟเซอร์ means companies Pfizer และโมเดอร์นา means and Moderna ผลิต means make วัคซีนป้องกันโควิด-19 means COVID-19 vaccines สำหรับเด็ก means for children. ทางการสหรัฐ means U.S. authorities อาจอนุมัติ means may approve พวกเขา means them เด็ก means children ที่มีอายุมากกว่า means older than 6 เดือน means 6 months สามารถรับ something ได้ means can get วัคซีนใหม่ means the new vaccine พ่อแม่บางคนต้องการรับวัคซีนให้ลูกทันที พ่อแม่ means parents บางคน means some ต้องการรับ means want to get วัคซีน means a vaccine ให้ลูก means to their children ทันที means immediately พ่อแม่คนอื่นๆไม่แน่ใจว่าวัคซีนนั้นปลอดภัยหรือไม่ พ่อแม่คนอื่นๆ means other parents ไม่แน่ใจ means are not sure ว่าวัคซีนนั้น means if the vaccine ปลอดภัยหรือไม่ means is safe ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเราต้องให้วัคซีนแก่เด็ก ผู้เชี่ยวชาญ means experts กล่าวว่า means say that เราต้องให้ means we need to give วัคซีน means the vaccines แก่เด็ก means to children covid-19 จะไม่ร้ายแรงสำหรับพวกเขา วัคซีนใหม่ทำให้พวกเขาปลอดภัย COVID-19 means COVID-19 จะไม่ร้ายแรง means won't be so serious สำหรับพวกเขา means for them วัคซีนใหม่ means the new vaccine ทำให้ means keeps พวกเขา means them ปลอดภัย means safe. Let's read the news together. บริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นาผลิตวัคซีนป้องกันโควิด-19 สำหรับเด็ก บริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นาผลิตวัคซีนป้องกันโควิด-19 สำหรับเด็ก ทางการสหรัฐอาจอนุมัติพวกเขา เด็กที่มีอายุมากกว่า 6 เดือน สามารถรับวัคซีนใหม่ได้ ทางการสหรัฐอาจอนุมัติพวกเขา เด็กที่มีอายุมากกว่า 6 เดือน สามารถรับวัคซีนใหม่ได้ พ่อแม่บางคนต้องการรับวัคซีนให้ลูกทันที พ่อแม่บางคนต้องการรับวัคซีนให้ลูกทันที พ่อแม่คนอื่นๆไม่แน่ใจว่าวัคซีนนั้นปลอดภัยหรือไม่ พ่อแม่คนอื่นๆไม่แน่ใจว่าวัคซีนนั้นปลอดภัยหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเราต้องให้วัคซีนแก่เด็ก ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเราต้องให้วัคซีนแก่เด็ก covid-19 จะไม่ร้ายแรงสำหรับพวกเขา วัคซีนใหม่ทำให้พวกเขาปลอดภัย covid-19 จะไม่ร้ายแรงสำหรับพวกเขา วัคซีนใหม่ทำให้พวกเขาปลอดภัย This is the news that you learned today. If you love learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news from Monday to Friday, so you can learn Thai with me 5 days a week. Thank you so much for learning Thai with me and watching my video, and see you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.